สองวิธีสุดง่ายรักษาพันธุ์ดั้งเดิมของต้นมะละกอค่ะทุกคนรากเพียบเลย ออกดอกดกเต็มต้นแถมยังต้นเตี้ยไม่ต้องสอยอีกต่อไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะ ได้มะละกอต้นเตี้ยนะคะ ไม่ต้องสอยให้ยุ่งยากสูงๆนะคะ แล้วก็ได้พันธุ์ดั้งเดิมค่ะทำง่ายๆสองวิธีสุดง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมว่าแม่จิ๋มทำอย่างไรค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรักษาพันธุ์ดั้งเดิมของต้นมะละกอให้ติดดอกออกผลดกกันเลยจ้า ใครปลูกมะละกอไว้ที่บ้านแล้วอยากจะรักษาพันธุ์ดั้งเดิมไว้นะคะ ไม่ให้เขาแบบกลายพันธุ์นะคะ ทุกคนมาทำวิธีนี้กันจ้าแม่จิ๋มจะใช้สองวิธีนะคะก็คือวิธีแรกจะใช้ขวดพลาสติกค่ะ วิธีที่สองแม่จิ๋มก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ ใครสะดวกวิธีไหนลองนำไปใช้ได้เลยค่ะ ใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้วก็ได้มะละกอต้นเตี้ยที่เหมือนต้นแม่เปียบเลยค่ะ มะละกอที่บ้านนะคะ กรอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาสุกเนี่ยก็หวานมากๆเลยค่ะ แล้วแม่จิ๋มก็อยากจะรักษาพันธุ์ดั้งเดิมเอาไว้นะ วันนี้เพื่อรักษาพันธุ์ดั้งเดิมของมะละกอที่บ้านไว้ก็จะทำการตอนค่ะ ก็จะมีอยู่สองวิธีนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้นะ ถ้าใครอยากจะตอนมะละกอนะ การตอนมะละกอนะคะ ยังช่วยให้มะละกอของเราต้นเตี้ยลงนะคะ แล้วก็ติดดอกออกผลไวได้กินเร็วด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะกาบมะพร้าวสับนำไปแช่น้ำข้ามคืนเลยให้นิ่มซับน้ำเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเชือกฟางใช้สำหรับมัดค่ะ มีดนะคะ เป็นมีดตอนก็ได้หรือว่ามีดคมๆนิดนึงนะคะ ถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะทำความสะอาดมีดให้เรียบร้อย วิธีเลือกกิ่งตอนเลือกยังไงนะคะ ต้นเดิมของเราก็จะมีกิ่งก้านเยอะแหละนะคะ หรือว่าต้นเดิมเขาจะมียอดนับจากยอดนะคะ ลงมาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะคะ แล้วเราก็ทำการใช้มีดนะคะ บากหรือว่าทำเป็นปากฉลามขึ้นไปค่ะ ปาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ได้แล้วก็ใช้เศษไม้หรือว่าเศษหินก็ได้นะคะ ขั้นกลาง ระหว่างรอยปาดไม่ให้สนิทกันอย่างเดิม แล้วหุ้มด้วยกาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้หรือว่าตุ้มตอนนะคะ หุ้มกาบมะพร้าวหรือว่าตุ้มตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกอีกรอบนึงค่ะ มัดด้วยเชือกฟาง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้เรียบร้อย ราว ยี่สิบห้า วัน กิ่งมะละกอเริ่มออกรากแล้วค่ะ นับตั้งแต่วันที่เราตอนถึง เอ่อ การตัดกิ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันนะ แล้วก็ตัดออกมาชำอีก สิบห้า วันค่ะเราจึงจะนำไปปลูกได้ หลังจากที่เราตัดกิ่งตอนมะละกอจะแตกกิ่งใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ อายุสำหรับต้นตอนที่เรานำไปปลูกนะ เขาอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยล่ะค่ะ ต้นตอนจะอยู่ได้นานหลายปีอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ของเราด้วยนะคะ กิ่งตอนที่เรานำมาปลูก สอง เดือนได้กินแล้วค่ะทุกคน ออกดอกผลดก รสชาติดีเหมือนต้นแม่เปียบเลยค่ะ รักษาพันธุ์ดั้งเดิมไว้ด้วยวิธีการตอนค่ะ วิธีที่สองสำหรับการรักษาพันธุ์ดั้งเดิมของต้นมะละกอจ้า ขั้นตอนแรกก็มาเลือกกิ่งที่เราจะตอนไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะคะ แล้วก็มีขวดพลาสติกค่ะ มีดค่ะ มีดนี่เลือกให้คมนิดนึงนะคะ หรือว่าใครมีมีดตอนก็ยิ่งดีค่ะ ไม้ แล้วก็มีเทปใสนะคะ ได้อุปกรณ์ครบแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ ทุกคนก่อนอื่นนะ แล้วก็นำขวดพลาสติกนะคะ มาตัดค่ะ ทำตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดขวดได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็มาดูลำต้นที่เราจะตอนนะคะ กิ่งที่เราจะตอนนั่นแหละนะคะ แล้วเราก็มาเจาะรูให้ได้ขนาด เท่าๆกัน หรือว่าต่างกันเล็กน้อยนะคะ กับ กิ่งของมะละกอที่เราจะตอนค่ะ แล้วก็ทำการตัดผ่าครึ่งนะคะ จนไปถึง ก้นที่เราตรงเจาะรูเลยค่ะ
ขวดนะคะ จะตัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าก้นขวดจะแข็งนะคะ
หลังจากที่เราเจาะรูแล้วก็ผ่าตรงกลางก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน พร้อมที่จะตอนแล้วค่ะ วิธีการตอนทำเหมือนเดิมกับวิธีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือปาดเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ ประมาณหนึ่งส่วนสามของลำต้นนะคะ แล้วก็ใช้เศษไม้ แม่จิ๋มใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือจะเป็นหินก็ได้ค่ะทุกคน คั่นระหว่างตรงกลาง รอยที่เราบากไว้นะคะ ไม่ให้เนื้อเขาสนิทกันค่ะ เพราะว่ารากเขาจะออกตรงนี้ค่ะ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วเราก็นำขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหุ้มกันเลยจ้า ให้ตรงที่รอยบากนะคะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ ก้นขวดกับปากขวดค่ะทุกคน แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ พันรอบเลยค่ะ แล้วก็เติมดินลงไปค่ะ ดินแม่จิ๋มใช้ดินหมักใบก้ามปูนะคะ หรือใครมีดินทรายก็ใช้ดินทรายได้นะคะ เติมลงไปเลยให้เกือบเต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า วิธีตอนมะละกอทำให้ต้นเตี้ยแล้วก็ไม่กลายพันธุ์นะคะ เหมือนต้นแม่ ต้นดั้งเดิมเปียบเลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะรากก็จะเริ่มให้เราเห็นแล้วนะคะ สี่สิบห้า วันแล้วก็สามารถตัดแล้วก็ไปปลูกได้จ้า สองถึงสาม เดือนก็ได้กินผลแล้วค่ะทุกคน ช่วงทำครั้งแรกนะคะ ให้รดน้ำด้วยนะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ แต่ถ้าใครตอนหน้าฝนก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ดูตามความเหมาะสมค่ะ
เป็นอย่างไรคะ สอง วิธีสุดง่าย สะดวกวิธีไหนเลือกใช้ได้เลยนะคะ เราจะได้รักษาพันธุ์ดั้งเดิม โดยที่ไม่กลายไม่เปลี่ยนนะคะทุกคน แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม หากมีข้อสงสัยสอบถามมาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ